ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Bitkub Meetup The Evolution of Digital Assets นะครับ อดีต ปัจจุบันและอนาคตของโลกสินทรัพย์ดิจิทัลครับ
ก่อนอื่นเลยผมขอ พูดคำเดิมครับว่า skill ที่สำคัญที่สุดของนักลงทุนเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่า intellectual humility thesis การลงทุนเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกยุคทุกสมัย
ผมเนี่ยไม่คิดเลยนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะได้ขึ้นมาพูดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ให้ทุกคนฟัง
ผมมีวิธีทาง quantitative analysis สั้นๆ ง่ายๆ เป็นหนึ่งในตัวช่วยทุกคน
วันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสตรงที่ use case ที่เป็น real world asset tokenization นะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเสวนาในหัวข้อ The Evolution of the Digital Assets and Allocation ค่ะ
ทุกนั่นนะครับมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นคือก็ก็ต้องท็อปก็คุณนั่นโยนมาแบบเนี้ยให้ตอบไปไง ส่วนตัวผมคิดว่าการลงทุนมันมีมันมียุคของมันนะครับทุกๆเจ็ดปีเงินคุณจะด้อยค่าสองเท่า ซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่างั้นฉันก็ต้องลงทุนให้มันชนะ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีใช่ไหม
วิธีเดียวที่จะหลุดจาก crisis ได้ก็คือต้องปริ้นเงิน delay อย่าระเบิดในยุคไบเดนก็ไประเบิดในยุคหน้า ยุคหน้าก็ไม่อยากให้ระเบิดในยุคฉันก็ปริ้นเงินออกมาเรื่อยๆพอยิ่งปริ้นออกมาเรื่อยๆคนก็เริ่มขาดความเชื่อมั่น
วันนี้สนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติม แล้วก็เทรนด์ล่าสุดที่ว่าเราวางแผนว่าเราจะลงทุนสินทรัพย์ตัวไหนบ้าง
จริงๆต้องบอกทุก session สำคัญมากเลย
ก็เปิดเขาเรียกเปิดเปิดกะโหลกกับเปิดหัวเลย <laughs> ทำให้รู้ว่าอ๋อมันมีใหม่ๆแบบนี้ด้วยเออน่าสนใจนะ ต้องศึกษาแล้วล่ะ
ก็ รู้สึกตื่นเต้นนะที่มีคนมาเยอะก็แล้วก็ดีใจที่ที่เห็นคนไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับหันมาเรียนรู้ในสินทรัพย์ใหม่เนาะซึ่งผมว่าสุดท้ายคือทุกคนก็ต้องมาเรียนอยู่ดี แค่เร็วหรือช้าเนาะเรียกว่าเป็นแนวโน้มนิมิตหมายที่ดีครับผม